เอานี่สิทางอันเพิ่นเอามาลงให้ใหม่อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรรา พระธาตุขามแก่นจงอางร่างสอดแจ้งค่ะ อยู่บ้านพักตามเคยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดเนาะนี่ กับกระตาคู่ใจค่ะ เห็ดอีหยังไปชมกันเลยค่ะ หลังบ้านพักนี่ล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาหาเห็ดนี่กันนะคะ หลังอาคารดีโกโก้ค่ะ นี่ อาคารดีโกโก้ ไปดูค่ะ เห็ดอะไรคะ นี่ค่ะ มาถึงดงเห็ดแล้ว มีไหมเอ่ย นี่มันคือเห็ดหูหนูค่ะ เนี่ย พี่น้อง ไก่ยองไก่ยี่หมด โอ้ย เทิงเน่าเทิงเปียเพียพี่น้องป๊าดพี่ เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูเนี่ย เห็นบ่เนี่ย เห็ดหูหนูค่ะ มันคือเห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ นี่ เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะ เพราะมันมีต้นสำสา มีต้นจามจุรีค่ะพี่งามๆต้นสำสาค่ะ ต้นสำสาเก่าอยู่ไสเกิดเห็ดหมองหัน เอ้าเบิ่งในไก่ ไก่มาหาหลีไข่อยู่ทั่วทีปแต่โอ้ยเนาะ นี่ เพียดอกงามๆพี่ เอาไปล้างตากแห้งไว้นะคะ นี่ เห็ดหูหนูค่ะ ไหนคะ นี่ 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 เห็นบ่ค่ะนี่ หากินนำหลังบ้านพักนี่แหละค่ะ สาวจงอาง อึบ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 เนี่ยว่าแต่มีต้นสำสาอยู่ไสเกิดโลดค่ะบ่อึด ต้นสำสาที่แบบว่าตายแล้วนะคะ พี่อ้าวเพียป๊าดดอกนี่แหมใหญ่คักพู้นน่ะ เปิงเซิง เดี๋ยวเอาไปเคาะดินออก เอาไปล้างออกเนาะ เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนีค่ะ เห็ดหูหนี มีอีกไหมคะ มีอีกไหม นี่ มาเก็บรอบหนึ่งเลยค่ะ รอบก่อนนี่ลืมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ เนี่ย มันคือเห็ดหูหนูทั้งนั้นนะคะ นี่ หาเอาตามนี่แหละค่ะ ระวังแมงงอดเท่านั้นแหละค่ะ มันสิจัดมือเอา ฝนบ่ตกอันดีปานใดคันฝนตกดี ตกคักๆนี่โอ้ยหลายโพด โอ้นี่เบิ่งนี่นี่ฮอยคนตัดเอาอยู่ตัวนี้เนี่ยเห็นแต่ฮอยตัดเอา สิมีคนมาเก็บคือกันล่ะค่ะ เนี่ย หลายค่ะ สาวจงอางสิไปเก็บก่อน ฮักพี่น้องสู่ผู้สู่คน เจ้าของเห็ดเพิ่นนั่น อันพุ่น ฮ้องมาใส่แล้วพุ่น ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พุ่นพี่น้อง พุ่น พี่ จะมาเก็บอีกไปแต่พุ่นน่ะ
เก็บแล้วเนาะ ได้อัน คนละเก็บได้เต็มกระตาเลยล่ะ
พุ่น เต็มกระตาว่าติ
เออ
ตั้งแต่พุ่นแหมจะมาเก็บอีกไป
เก็บอีก เก็บสามรอบแล้ว
ป๊าดโธ่
บ่ตัวนี้
พุ่น บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เลยพาพี่น้องมาเก็บเห็ดพี่ เห็ดหูหนูนะคะ ล้วนๆ ค่ะ พี่ หลายคัก พุ่น พุ่น จ้า ขอบคุณค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่ พาพี่น้องไปเก็บ ขอบคุณค่ะ